สวัสดีครับ บริษัท MicroInk นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในงาน Fespa Thailand นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด อ่าครั้งนี้เป็นปีแรกที่เราได้มาออกงาน Fespa ที่จะโชว์นวัตกรรมทางด้านการพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ภาพลงบนผ้าโดยเทคนิคการทำ Sublimation Printing หรือแม้กระทั่งจะพิมพ์ลงบนอ่าวัสดุอย่างเช่นเซรามิกอลูมิเนียม หรือแม้กระทั่งเป็น ไวนิล flex flock อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าของเราก็สามารถที่จะเลือกไปใช้ adapt ให้เหมาะสมกับงานนะฮะ ทางงานนี้ MicroInk ได้จัดจำหน่ายโชว์ สินค้า ที่เราเอามา display เนี่ยกว่า สามพัน รายการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มีไอเดียและอยากที่จะเปลี่ยน ไอเดียนั้นให้กลายเป็นมูลค่าเงินอ่าเอาไปต่อยอดทำ wedding studio เอาไปทำอของชำร่วยโรงเรียนให้กับหน่วยงานราชการนะครับ ไอเดียของเรามีเยอะแยะมากมาย คุณก็สามารถชมได้ที่เว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ microinkonline dot com รวมไปถึงเว็บไซต์ของ dealer ของเรา best sublimation dot com ด้วยนะครับ สินค้าที่โชว์อยู่นี้นะฮะอย่างเช่นผมมายกตัวอย่างอย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นการพิมพ์ภาพที่อยู่ลงบนเซรามิกนะครับ ถ้าคุณเห็นตัวนี้ก็เป็นเซรามิกที่เอาไว้ทำเป็น จานหรือเป็นเขียงอ่านะครับคุณก็สามารถเอาไปตกแต่งได้ นอกจากนั้นแล้วบนเซรามิกก็ยังสามารถ apply บน กระเบื้องลักษณะนี้ได้ กระเบื้องก็จะมีหลากหลายไซส์ให้คุณได้สามารถเอาไปทำภาพลงไปอยู่บนนี้ด้วยครับผม